แอปพลิเคชันตัวนี้ทำงานอย่างไรนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นสิ่งที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกินใช้ที่คุณจะต้องซื้อนะคะเติมน้ำมันรถซื้อข้าวกะปิน้ำปลาปลาร้าผ้าอนามัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างของเด็กแพมเพิร์สก็คือทุกอย่างอะทุกอย่างที่เราต้องซื้อจะรวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะคะซึ่งการที่เขาจะรวมสินค้าทุกอย่างเข้ามาได้เนี่ยเขาก็ต้องมีการวางแผนมีการเรียนเชิญทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยก็คือมันเรียบร้อยหมดแล้วไงวันที่16เนี่ยมันก็จะเปิดตัวนะคะเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว แล้วเวลาที่จากเดิมเราก็เคยซื้อไข่ที่เดิมเคยซื้อแพมเพิร์สลูกที่เดิมซื้อนมที่เดิมเราเสียเงินกี่พัน แต่พอเราโอนจ่ายเงินนะคะเราเปลี่ยนกระเป๋าตังค์เราเปลี่ยนที่จ่ายเงินโอนทะลุเข้ามูมอก่อน แต่ว่ามูมอเนี่ยมันมีระบบที่ทำให้เรา ได้เงินคืนกลับนะคะได้เป็นเงินปันผลได้เป็นค่าคอมมิชชั่นได้เป็นค่าแนะนำแต่พอเป็นมูมอเราแนะนำเพื่อนที่ต้องดาวน์โหลดลิงก์จากเราด้วยนะเพราะถ้าเขาไปดาวน์โหลดลิงก์จากคนอื่นเราไม่ได้นะคะคือเราก็ต้องเตรียมให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดลิงก์จากเราคนที่ดาวน์โหลดลิงก์จากเราแล้วมีการกินใช้จับจ่ายใช้สอยซื้อทุกสิ่งทุกอย่างโอนผ่านมูมอเราได้เงินนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างพวกร้านอาหารเนี่ยมีเข้าร่วมมูมอตอนนี้เยอะกำลังจะกระจายตัวทั้งประเทศแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะแนะนำอุ้ยร้านนี้อร่อยมากแกแซ่บมากตำถาดแซ่บนัวอ่ะเพื่อนๆมากินคนนั้นคนนี้มากิน10คน20คน คุณได้อะไรด้วยไหมคะคุณได้ไหมไม่ได้ได้แต่หน้าได้แต่หน้าแล้วได้ความสนิทกับเจ้าของก็แบบ เมื่อวานที่แนะนำคนไป3คนวันนี้แนะนำไปอีก5คนโอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยได้ความสนิทนะคะได้ความสนิทแต่ว่าเขาให้เงินคุณไหมเขาไม่ให้แต่มูมอเนี่ยร้านอาหารไหนก็ตามที่เข้าร่วมกับมูมอแล้วคุณแนะนำคนไปทานนะคะต้องเป็นคนที่มีลิงก์จากคุณด้วยนะ คนกลุ่มนั้นเมื่อไปทาน ค่าแนะนำบอกต่อจะกลับเข้ามาที่บัญชีคุณเข้าใจยัง อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอีกไข่ไก่ที่พี่แอนเคยโพสต์สมมติว่าพี่แอนแจกลิงก์คนในหมู่บ้านพี่แอน500หลังคาเรือนเขามีลิงก์ที่ได้จากพี่แอน แล้วทั้งหมดเนี่ยเขาไปห้างเดิมที่เดิมที่เขาซื้อไข่แต่ห้างนั้นที่นั้นเขาเป็นมูมอด้วย เขาก็แค่เปลี่ยนโอนเงินเข้ามูมอก่อนพอโอนเงินเข้ามูมอปั๊บ คิดดูสิตั้งกี่คน พี่แอนได้เงินค่าแนะนำซื้อไข่ไก่อะแก คือไข่ไก่ทุกฟองทำรายได้ให้ฉันหมดแล้วเขาซื้อทุกวัน เห็นไหมเนี่ยคือง่ายๆเนี่ยคือมูมอนะคะแล้วปั๊มน้ำมันเหมือนกันปั๊มน้ำมันก็เข้ามูมอคิดดูสิแกเติมน้ำมันทุกวันไหมเพื่อนที่ได้ลิงก์จากเราผัวเพื่อนแฟนเพื่อนกิ๊กเพื่อน เติมน้ำมันรถ ที่ได้ลิงก์จากเรา เราได้ค่าคอมมิชชั่นจากเงินที่เขาเติมน้ำมันรถ ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของปั๊มเองอะแต่ก่อนเนี่ยเป็นเจ้าของปั๊มปะ ไม่ได้